สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว ตำบักถั่วมาเลย แซ่บครับมื้อนี้ ขออนุญาตเหยียดขาเด้อครับ ใส่บักเลน ใส่บักเลนลงไป น้ำปลาสักหน่อย น้ำตาลพี่น้อง บ่ใส่ผงชูรสพี่น้อง บ่กินผงชูรสเด้อครับ ต้องขอโทษ ก็ตัดเหยาะๆๆๆ จักหน่อย ใส่บักขามเปียกพี่น้อง บ่ใส่ไปใส่บักนาว ใส่ขามเปียกบัก ก็ต้องซิมเลยล่ะพี่น้อง แซ่บเลยนะ เนาะ นี่แหละ แซ่บ มา มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน ตำบักถั่ว มา มาเด้อพี่น้อง ตำบักถั่ว ใส่ทอด ใส่ปลานิลทอด ผักบักถั่วนี่แหละ กินบ้านๆ เฮานี่แหละ แซ่บๆ ตำบักถั่วพี่น้อง บาด แซ่บปานใด ชอบ เข้าท่า เข้าท่า ปลาทอด ปลานิลทอดตรงนี้ สุดจัดอีหลีพี่น้อง แซ่บ ตำบักถั่ว ไส้ทอด ปลานิลทอด ส่ำนี้แหละครับ ข้าวเหนียว แนวอยู่แนวกินบ้านๆ เฮา ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แซ่บคือเก่า